เวลาเราทำสมาธิเนี่ย เราเน้นเราต้องให้ความสำคัญกับหลักการมากกว่าวิธีการนะ หลักการก็คือว่าเนี่ย การทำสมาหลักการของการทำสมาธิก็คือว่า คุณโยมจะทำวิธีไหนก็ได้ด้วยความตั้งใจเพื่อให้จิตมันนิ่ง ถ้าวิธีการใดทำให้จิตมันนิ่งได้เนี่ยแปลว่าวิธีการนั้นใช้ได้หมด
อืม
เพียงแค่จิตนิ่งนะทีนี้พอจิตมันนิ่งเนี่ยการที่จะพัฒนาจิตเนี่ยมันเริ่มต้นจากจิตนิ่ง
ค่ะ
มันเป็นการพัฒนาจิตที่ถ้าจิตมันไม่นิ่งเนี่ยมันไม่สามารถพัฒนาจิตได้เลยเหมือนกับเวลาเราจะพิจารณาธรรมอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะสมมุติว่าเรารู้ธรรมมากเนี่ยเรารู้ธรรมมาข้อใดก็ตามเนี่ยแต่จิตมันไม่นิ่งเนี่ยการคิดการพิจารณาธรรมในขณะที่จิตมันไม่นิ่งเนี่ยเราจะไม่ได้กระแสของธรรมเลยเราจะได้แต่อะไร เราจะได้แต่ปัญญาที่เป็นจินตมยปัญญาจากการฟังเนี่ยเรียกว่าสุตตมยปัญญานะแต่การคิดการพิจารณาธรรมในขณะที่จิตมันไม่นิ่งเนี่ยคือความฟุ้งอย่างหนึ่งเรียกว่าจินตมยปัญญาแต่ถ้าเราพิจารณาธรรมในขณะที่จิตมันนิ่งหรือจิตมันมีพลังเนี่ยมันเรียกว่าภาวนามยปัญญามันจะได้กระแสธรรมมันจะได้การตกผลึกในธรรมมันจึงได้แต่ความเข้าใจบางทีเนี่ยเห็นไหมว่า
อืม
เราก็รู้ธรรมนะเราก็ท่องธรรมได้นะเหมือนที่คนอื่นสอนทำแต่ทำไมมันไม่รู้สึกมันไม่จบมันไม่เข้าใจอย่างกระจ่างเพราะอะไรเพราะเราไม่ได้พิจารณาธรรมบนพื้นฐานของจิตนิ่งหรือจิตมีพลังที่เรียกว่าสมถะกับวิปัสสนามันหนุนกันอยู่มันหนุนกัน ส่วนการพัฒนาจิตเนี่ยหลังจากการฝึกจิตแล้วเราค่อยมาพูดถึงเรื่องของการพัฒนาจิตเนาะจิตมันจะพัฒนาได้มันต้องถูกฝึกก่อนนะคุณโยมนะมันต้องถูกฝึกนี่วิธีการฝึกจิตก็คือนี่แหละลักษณะของอะไรหน้าของการเจริญสมถกรรมฐานหรือการทำจิตนิ่งหรือการรวมจิต เนี่ยเรียกว่าการฝึกจิตดังนั้นเมื่อจิตมันนิ่งแล้วจิตมันเริ่มมีพลังแล้วเราจึงค่อยอะไรค่อยเข้าสู่กระบวนการการพัฒนาจิตหรือเรียกว่าวิปัสสนา ต้องผ่านตัวนี้ต้องผ่านจิตนิ่งก่อนนะ จึงจะเข้าสู่กระบวนการของวิปัสสนาคือการพิจารณาธรรมเพื่อการตกผลึกและเข้าใจธรรม มันจึงจะเข้าสู่กระบวนการอะไรของการปล่อยวางอย่างแท้จริงเนี่ยถ้าเราคิดและพิจารณาธรรมโดยที่จิตเราไม่นิ่งอ่ะทำไมเราถึงไม่สามารถปล่อยวางสิ่งเหล่านั้นได้เพราะมันไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของจิตนิ่งและพอมันไม่อยู่บนพื้นฐานของจิตนิ่งอ่ะแน่นอนว่ามันจะมีเขาเรียกว่า ภาวะแทรกซ้อนเข้าไปคือการปรุงแต่งของจิตมันแทรกซ้อนเข้าไปมันไม่เห็นกระบวนการที่แท้จริงของมันเพราะจิตมันไม่นิ่ง มันจึงไม่สามารถวางสิ่งนั้นได้จริงๆพอถูกกระทบใหม่มัน ก็ผุดขึ้นมาใหม่อันเนี้ย กระบวนการของมันทีนี้พอมาถึงตรงนี้เนี่ยเดี๋ยว เราค่อยพูดถึงเรื่องของอะไรเราค่อยพูดถึงเรื่องของการฝึกจิตในเนี่ยกระแสธรรมตรงจุดที่หนึ่งคือจิตมันนิ่งเนี่ยฝึกจิตยังไงให้จิตมันนิ่ง พอจิตมันนิ่งแล้ว เราจะพัฒนาจิตยังไงไปสู่อะไร ไปสู่กระแสของธรรมที่จะ ไปเห็นกระแสญาณได้อันนี้ เดี๋ยวเราค่อยต่อยอดกันไปนะคุณโยมเนาะ